สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนลูกเป็ดเต้นนะครับมา
หนึ่งสองสาม อ่าไม่พร้อมกัน
กี่วิแล้วเนี่ย
เราเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้บ้านสวนฟาร์มด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ